ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมอเองนะครับกับเกม LINE Rangers และตอนนี้ครับผม LINE Rangers มีแคมเปญฉลองครบ 9.5 ปีนะครับผมซึ่งมีอัปเดตเนี่ยมากมายเลย ก็จะมีทั้งอีเวนท์ที่ได้รับอุปกรณ์ 8 ดาวนะครับผมซึ่งค่าเกียร์ตอนนี้ก็ ค่อยว่ากันอีกที <laughs> แล้วก็มีแพ็กเกจฉลองครบ 9.5 ปีนะครับผมเป็น 5 แพ็คเลยนะครับผมสำหรับสุลต่านนะ ซึ่งใครมี sub ก็สามารถไปตามกันได้นะครับผม ซึ่งแน่นอนเดือนนี้ก็ต้องขอโฟกัส Ranger แล้วก็เกียร์ใหม่ของเดือนกันยายนนี้นะครับผมเป็นช่วง 9.5 ปีนะครับผมเป็น Ranger เป็นเบาแสงสายพลังนะครับผม แล้วก็ Ranger อีกทั้ง 2 ตัวนะครับผมเป็นมูนแล้วก็ลีโอนาร์ดนะ แล้วก็เกียร์ที่ทุกคนรอคอยนะครับผมเป็นเกียร์จันทรานะครับผมตอนนี้เพิ่มมาใหม่ทั้ง 3 ชนิดนะครับผมเป็นเกียร์ 8 ดาวทั้ง 3 ชนิดเนี่ยนะ ซึ่งมีโล่เข็มขัดแล้วก็ขวานนะครับผม ซึ่งจากที่อ่านเนี่ยสามอันนี้น่าสนใจทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> สำหรับผมนะค่อยว่ากันในส่วนนี้ และที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คืออีเวนต์กระดานหมุนนะครับผมซึ่งมีของรางวัลเนี่ยทั้งหมด 8 ชนิดนะเจ๋งๆแล้วก็จะเป็นตั๋วนะครับผมกับกบดำนะที่เจ๋งๆที่เหลือก็ได้ก็ดี ไม่ใช่ว่าได้จะเกลือนะครับผมดีนะซึ่งจำนวนสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีของรางวัลแถมมาด้วยนะครับผมเป็นสุ่มครั้งแรกก็จะได้ตั๋วนะครับผมสุ่ม5ครั้งก็จะได้ลีโอนาร์ด8ดาวนะก็แล้วแต่รอบๆนะครับผมว่าจะได้อะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืม stage วิ่งกันด้วยนะซึ่งผมก็แอบวิ่งมาแล้วส่วนหนึ่งมาในส่วนของบอสจระเข้เนี่ยก็เป็นธาตุแสงเหมือนกันนะครับผมเป็นสายพลังเหมือนกันเลย ซึ่ง skill ก็ทุกคนก็น่าจะดูหมดแล้วเนาะ สุดยอดมากผมชอบจระเข้กับดุริยางค์มากเลย ถ้าเห็นแบบนี้หน้าทีมผมก็ใช้ดุริยางค์อยู่นะ <laughs> แต่ผมสุ่มไม่ได้ครั้งก่อนเสียใจ งั้นรอบนี้ขอจระเข้แล้วกัน แดะมาครับผมมาช่องของหมอเนี่ยจะไม่มีสุ่มได้ยังไงเนาะมาช่วงหลังๆเนี่ยผมขอสุ่มอันนี้ยาวๆนะครับผมเป็น15ครั้งนะผมขอเน้นเป็นการสุ่มอันนี้ละกันเนาะคลิปนี้ นี่ก็จะมีซอรี่กับมูนะนี่ซอรี่ก็จะ พยายามเด้งๆอยู่ข้างหลังผมนะไป หมุนรอบแรกครับ ผมยังไม่เคยหมุนเลยนะอันนี้ผมหมุนครั้งแรกเลยเนี่ย มา ครั้งแรกนึกว่าจะได้ตั๋วซะแล้ว นี่ถ้าสุ่มรางวัลเสร็จแล้วเนี่ยนี่ มูนกับแซลลี่ก็จะกระโดด ดึงๆดีใจกับเราด้วยนะครับผมมีจำนวนสะสมต่อครั้งด้วยนะครับผม5ครั้งถึง95ครั้งนะเอาโห ผมกันแบบมันเลยเดือนนี้ รอบที่2ผมจะได้เป็นตั๋วนะครับผมตั๋ว 9.5 ปีรอบที่3ครับ เฮ้ยได้เป็นตั๋วฟ้าทำเป็นเล่น
รอบที่ห้า
เฮ้ยอยากได้แบบ10ตั๋วบ้างอ่ะ <laughs> เห็นได้กันเต็มเลย10ตั๋ว
ขนนกนะ
รอบที่7ครับ โอ้โห ครั้งเพิ่มนะครับผม ได้เป็นเจสสิก้า4ตัวนะโอ้โหโอเคโอเคดีดีอยู่ดีอยู่ ดี ดีแล้วดีอีกพอแล้วพอแล้วเอาแค่4ตัวพอ ตอนนี้8แล้ว เดี๋ยวจะบานปลาย ก็ยังใกล้ๆเจสสิก้าอยู่นะ ตัว10ใบอ่ะตัว10ใบอ่ะอยากได้บ้างโอ้โหวนอยู่2อันเนี้ย โซนกบบ้างอะไรเงี้ย เฮ้ย ได้ตามคำขอทุกคนอีกที ยังไม่ไปไหนไกลหรอก นะยังไม่ไปไหนไกลจริงด้วย ถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมาก้าวหนึ่งหน่อยได้ปะกบสีดำๆอ่ะ อุ้ย ให้หน่อยก็ไม่ได้ใกล้เคียง หนึ่งใบก็ได้หนึ่งใบก็ได้แบบตอนเนี้ย แล้วผมก็รอบสุดท้ายนะ <laughs> ปิดได้ดีปิดได้ดี มาส่งครบ15ครั้งนะครับผมก็จะได้ขนนกมาประมาณ200อันนะ ตอนนี้ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวสุ่มเล่นๆดีกว่าเนาะ อาจจะตลกออก เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยใกล้เคียงครับผม งั้นผมขอไปต่อเลยแล้วกันไหนๆทรงก็ เป็นบาว8ดาวแล้ว ขอแบบเมื่อกี้แต่ถ้าแสง ขอแบบเมื่อกี้เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับก็ถ้าชอบกันและกันก็ขอฝากติดตามหมอคนนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยอย่าลืมไปเล่นดาวเคราะห์ฉลองครบ 9.5 ปีด้วยนะครับผมจะได้ทั้งขนนกแล้วก็ทองอีกมากมายนะซึ่งด่านเลขคี่เป็นทองนะครับผมแล้วก็ด่านเลขคู่นี่เป็นขนนกนะอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมเป็นไปได้นี่เล่นทุกวันเลยก็ดีนะครับผม เยี่ยม เนี่ยแต่เจสสิก้าก็ให้จังเลยโอ้โห12 ตัวนะ